ผมกำลังทำให้น้ำท่วมโลก Minecraft ของเพื่อนผม สิ่งมีชีวิตทุกอย่างในโลกกำลังจะหายไป ชาวบ้านกำลังจะจมน้ำสัตว์ต่างๆกำลังหวาดกลัว รวมไปถึงบ้านเพื่อนของผมซูโร มันจะไม่ปลอดภัยอีกต่อไป <laughs> ทั้งหมดเหล่านี้ก็เพื่อมาเป็นบทเรียนสั่งสอนมันเล็กน้อย นี่ผมอยู่ที่ไหนเนี่ยทำไมมันร้อนจัง ผมกำลังถูกเผา
แกต้องเป็นอาหารของฉันเจ้ามนุษย์
ใครก็ได้ช่วยหยุดมันทีผมไม่อยากเป็นอาหารแต่ถ้าคุณช่วยกดไลค์ผมจะรอดกดไลค์มาแล้วครับตอนนี้เลยกดไลค์มาด่วนๆ
รีบสุกรีบสุก
ไลค์ครบแล้วแกไหลปะมาเป็นอาหารแทน
อะไรเนี่ยเอาไป
ขอบคุณครับอร่อยถึงเวลาหาไม้แล้วครับต้องหาไม้เยอะๆเพื่อมาสร้างบ้านใหม่ของเรา What ทำไมไฟมันไหม้ป่าได้อะจะเกิดเดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแถวนี้มีลาวาเหรอไม่สิมันไม่ควรมีลาวาแถวนี้ได้มันอยู่บนภูเขาด้วยไม่อย่างนี้ระบบแผนการสร้างบ้านเราก็ ไม่สำเร็จอะดิอะไรวะเนี่ยอย่างนี้มันแปลกๆแล้วมีใครอยู่เบื้องหลังหรือเปล่าเนี่ย เว้ยวัดนั่นบ้านใครอ่ะเดี๋ยวอย่าบอกนะว่านั่นคือบ้านไอซูโรอย่างนั้นเหรอมันกำลังวางแผนทำอะไรกับป่าไม้แห่งนี้หรือว่ามันจะทำลายป่าฮะไม่ได้การละ ต้องไปคุยกับมันสักหน่อยแล้ว
ไม้อยู่ไหนหมดทำไมมันไม่มีไม้เลยเร็วเร็วเข้า โอ้ในกล่องนี้ก็ไม่มีเราต้องการเอาไม้ไปทดลองพลังงานลึกลับของเราตอนนี้มันใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วแต่เราไม่มีไม้เลย
มันมีใครอยู่ในบ้านนี้ไหมนะเข้าไปดูหน่อยนั่นไงเจอตัวการแล้ว
ไม้ โอ้ย ไอ้เท้าไอ้นี่เขามาทำอะไรเนี่ย
ฉันจะมาถามแกเนี่ยว่าแกเนี่ยทำอะไรกับด้านนอกไฟมันไหม้เต็มไปหมดเลยป่าเนี่ยแกต้องการอะไรแกจุดใช่ไหมเฮ้อ
โอ้ก็เปล่าฉันแค่ทดลองอะไรนิดหน่อยนะ
ทดลองบ้าอะไรรู้ไหมว่าเนี่ยมันจะการเผามาทำอะไรป่ามันไม่เกิดคาร์บอนไดออกไซด์คนจะตายเพราะป่าไม้ไฟป่าด้วย
ไอ้บุญบ้าออกบ้านไปเลยฉันต้องการคาร์บอนไดออกไซด์จำนวนมากเพื่อสร้างอาวุธสุดยอดในตำนานแกอย่ามายุ่งกับฉัน
อะไร
ไปหาไม้ดีกว่าออกบ้านฉันไปเลย ไป
ได้ เดี๋ยวเราเห็นดีกันไม่ต้องทำหน้าตา ไหนดูมันปักป้ายอะไรเนี่ย Handsome House Guy นอกจากจะทำลายป่าแล้วมันยังหลงตัวเองอีกอย่างนั้นเหรอได้ดิอย่างนี้ไม่รู้ซะแล้วว่าใครคือเจ้าของเซิร์ฟเวอร์แห่งนี้ถ้าผมใช้คำสั่งแอดมินเมื่อไหร่แล้วก็โลกใบนี้ก็เป็นของเราทันที เอาละครับตอนนี้ผมต้องทำให้มันรู้ซะบ้างว่าการที่มันเผาป่าไม้เนี่ยทำให้เกิดอะไรขึ้นอย่างเช่นน้ำท่วมสึนามิใช่แล้ว <laughs> ตอนนี้ที่คุณเห็นอยู่มันมีแหล่งแอ่งน้ำอยู่ซึ่งมันกำลังแบบค่อยๆเหมือนจะใหญ่ขึ้นหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้แต่ถ้าเกิดว่าเราลองสำรวจแถวนี้ดูเพิ่มเติมมันมีแหล่งน้ำอะไรเพิ่มไหมไม่น่าจะมีมั้งโอ้โหพอมีใช้ได้อยู่โอ้แต่ว่าบ้านมันทรงเหมือนโรงงานเลยว่ะผมเพิ่งสังเกตเดี๋ยวมันมีเสียงเหมือน redstone แถวนี้ด้วยเอ้ย โอ้โหโว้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 อย่าบอกนะว่ามันกำลังวางแผนสร้างอะไรบางอย่างอยู่อะอย่างเช่นจรวดนิวเคลียร์เหรอไม่ได้การอะผมต้องหยุดวงจรนี้ก่อนโอเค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 หยุดเรียบร้อยโอ้อันตรายจัดๆเลยแล้วมันมีอะไรอยู่ใต้บ้านนี้อีกไหมเนี่ย <laughs> นี่คืออะไรนี่คือนายซูโรเหรอแล้วมันทำอะไรอยู่เนี่ย What อะไรอะ Delicious ซูโรโอ้โห นอกจากมันจะวางแผนทำลายโลกแล้วมันยังเอาแกะมาเล่นอีกเหรอโอ้โห my god อย่างนี้ไม่ถูกต้องแล้วเอา bedrock มาอุดทางไว้ก่อนดีกว่าวะดีเลยออกมาตรงนี้ไอ้แกออกมาไม่ได้แน่นอนอุดไว้เลยมันต้องมีเหมืองชัวร์แต่เราจะอุดเอาไว้เรียบร้อย <laughs> ฮ่า
โอ้ยหวัดดีเจ้ารามาเอ๊ะพอดีวันนี้เนี่ยฉันได้สุดยอดไอเดียมาฉันจะครองโลกนี้ด้วยการคาร์บอนไดออกไซด์และถ่านหินจำนวนมากและเหล็กฉันจะไปขุดมันเดี๋ยวนี้แหละฉันเอามาสร้างจรวดโชคดีนะรามา วันนี้วันดีที่สุดในโลกเลยเราจะได้ครองเซิร์ฟแล้ว
ทุกคนได้ยินที่มันพูดเมื่อกี้ไหมครับ น้าหมั่นไส้ชะมัดเลยถ้าอย่างนั้นผมว่ามันถึงเวลาที่เราต้องเอาจริงเอาจังหน่อยดีกว่าอุ้ยตรงนี้มันมีหลุมเหรอถ้าเกิดว่าเราลองใช้คำสั่งที่มีชื่อว่า /flood mod แล้วก็ start ดูล่ะ enter ว้าว flood mod water simulation started เนี่ยน้ำมันกำลังค่อยๆขึ้นมาเว้ยคุณผู้ชมว้าวน่ากลัวชะมัดเลย <laughs> กำลังค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆนั่นแหละทำดีมากเจ้าหนู
โอ้ยทำไมไม่เจอเหล็กเจอถ่านเลยเนี่ยน่าเบื่อชะมัด
<laughs> ระหว่างที่มันกำลังกระวนกระวายผมเอา cobweb มาก่อนเราต้องอุดมันขังมันไว้ที่แห่งนี้แหละจะได้ไม่ออกไปไหนไม่ได้เว้ยนี่แน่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 อุดให้เรียบร้อย อุดให้เรียบร้อย
หายไปไหนหมดเลยแล้วทำไมมันมีน้ำอยู่ข้างล่างเนี่ยอย่าบอกนะน้ำมันกำลังจะท่วมโอ้ไม่ได้การแล้วหนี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 แล้วจะลามาน้ำมันจะท่วมแล้วโอ้เราทุกคนต้องจมน้ำตายโอ้รีบไปเร็วโอ้เดี๋ยวไม่มียายแมงมุมอะไรตรงนี้ด้วยเนี่ยโอ้รีบไปดีกว่าเฮ้ยจ้านี่แน่โอ้
มันเจอ bedrock เรา มันออกไม่ได้แน่
ทำไมมีเบนล็อกตรงนี้ด้วยเนี่ยแล้วเราจะออกยังไงเนี่ยน้ำมาน้ำมันกำลังมา
<laughs> รีบขึ้นมา โอ้
ลืมไปข้าคือปลาผู้แข็งแกร่งนี่หว่าแค่นี้น่ะทำอะไรข้าไม่ได้ ไปหาเหล็กที่อื่นดีกว่า
อ้าวไม่แล้วน้ำมันไม่ขึ้นมาเลยหรือเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้โหแล้วมันขึ้นตอนนี้โอ้ยหมดที่เราโหลดมามันกระจอกหรือยังไงเนี่ย ไม่เป็นไรระหว่างนี้ผมว่าเราตุนน้ำไว้ก่อนดีกว่าเราจะขังน้ำไว้ที่นี่แล้วเราค่อยปล่อยมันออกมาทีเดียว <laughs> ตอนที่มันแบบเต็มในนี้แล้วทีนี้น้ำก็จะท่วมโลกผมว่าตอนนี้เนี่ยไอซูโรมันคงแบบกำลังหวาดกลัวอยู่มั้งแบบว่าน้ำกำลังท่วมโลกแล้วทำยังไงดีใช่ไหมว่าแต่ซูโรมันอยู่ไหนเนี่ยอยู่ในบ้านกำลังทำอะไรอยู่อ่ะฮะกำลังเผาอะไรบางอย่างอยู่ว้าวว้าวว้าวเผาอะไรอ่ะ
น้ำจงน้ำจ้วมอะไรไม่สนใจหรอกเว้ยเพราะตอนนี้เรากำลังวางแผนการที่จะยึดครองโลกใบนี้เว้ย รีบเผาเลยตอนนี้
เดี๋ยวมันกำลังเผาอะไรอยู่อ่ะคุณผู้ชมอย่าบอกนะว่ามันกำลังเผาทองแดงอยู่อ่ะผมขอลอง spectate เคลียร์โหมดครีเอทีฟดูหน่อย โอ้ copper เผา copper จริงด้วยโอ้โหแสดงว่าวันนี้มันไม่ได้กลัวเลยด้วยว่าบรรยากาศละผมว่าเราต้องหาหลักฐานเพิ่มเติมในกล่องนี้มีอะไรให้เราสามารถขโมยของได้บ้างไหมเนี่ยดูดิว่าของนี้มันตุนไว้ครบหรือยังอย่างเช่นกล่องตรงนี้เดี๋ยวขอลองดูหน่อย ไม่มีเหรอแล้วของมันอยู่ไหนหมดอ่ะหรือว่ากล่องนี้ โอ้ my god เราเอาของมาก่อนของพวกนี้มันอาจจะสำคัญในการเป็นแหล่งเชื้อเพลิงก็ได้เฮ้ยนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันวะน้ำท่วมมันก็ไม่กลัวแล้วแถวนี้มันมีเบาะแสอะไรเพิ่มเติมไหมเนี่ยที่เราสามารถหาได้โอ้ไม่เรียบร้อยมันเผาอีกแล้ว ไม่ได้การละผมว่าเราต้องไปหาความช่วยเหลือจากที่อื่นแล้วว่ะหมู่บ้านไปขอความช่วยเหลือชาวบ้านดีกว่า พวกชาวบ้านวิลเลจเจอร์พอจะมีของให้แลกมาหยุดเรื่องนี้ได้หรือเปล่าโอ้ทำไมชาวบ้านแถวนี้มันเยอะจังอะแล้วมีใครที่สามารถแลกของได้ไหมเนี่ยจะบอกว่าไม่มีโอ้ my god มีแต่ชาวบ้านไร้ประโยชน์เหรอไม่สิมันต้องมีสักคนแหละนะแถวนี้มีไหมฮัลโหล ฮัลโหลครับมาทางนี้ก็ได้โอ้ไม่นะโอ้โหไม่มีใครมีอาชีพเลยเหรอโอ้จบกัน โอ้ยนี่ไงเจอแล้ว ชาวบ้านโอ้เอเมอรัลแลกชุด
แผนการแรกที่เราจะทำยึดครองเซิร์ฟนี้เราต้องเพิ่มปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศเริ่มจากการเผาต้นไม้นี่แหละ <laughs> เผามันให้หมด
ดูดิคุณผู้ชมดูมันดิดูมันดิโอ้โหดูมันจุดไม้ทำลายป่ารัวๆเลย <laughs> ใครมันสั่งมาสอนให้มันจุดต้นไม้ทำลายป่าเนี่ยไม่ถูกต้องนะเว้ยยูเนสโกองค์กรรักโลกไม่ถูกใจสิ่งนี้บรรยากาศละเราต้องทำอะไรสักอย่างทุบทิ้งเลยละกันนี่แน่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 เรื่องใบนี้เรื่องทั้งหมดเหล่านี้มันต้องจบลงที่ด้วยมือเรา ไหนดูหน่อยดิมันมีอุตสาหกรรมที่มันกำลังเผาถ่านอยู่ใช่ไหม ต้องหาอะไรบางอย่างมาแก้แค้นเอามาหยุดยั้งให้ได้มันมีแบบพวกโอ้ยเดี๋ยวเราสามารถเราเก็บหมดครีเอทีฟด้วยว่าเราสามารถหยิบน้ำมาได้ควันตรงนี้กำลังทำงานอยู่ด้วยขึ้นด้านบนนี่ไงปล่องนี้ ดูมันปล่อยออกมาดิ แก๊สเผาไหม้ไม่ชอบมาเลยผมทำการเอาน้ำวางอย่างนี้ อุดให้หมดอุดให้หมด หมดซะ <laughs> ทีนี้ควันมันก็หายไปแล้ว1จุดเอาละผมว่ามันถึงเวลาละในการ <laughs> ปลดปล่อยตรงนี้คุณผู้ชมพร้อมยังเราทำการเจาะ ไปเลยมาเลยนะไม่ลองกักขังไว้พุ่งออกมาเลยว้าว ว้าว ว้าวน้ำออกมาทางไหนไม่รู้แต่ว่ามันกำลังออกมาแล้ว เอาล่ะเยี่ยมมากค่อยๆให้มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆให้มันท่วมแถวนี้ไปเลยเอ๊ะเจ้าพวกชาวบ้านแกไม่ยอมให้ฉันแลกของไงเพราะฉะนั้นแกก็ต้องจมน้ำไปด้วยว้า ดูมันสิมันสร้างจรวดแล้วยังไงโหมีโลโก้มันด้วยอย่างชอบเลยว่ะโอ้ my god ตอนนี้น้ำมันได้เพิ่มระดับความสูงขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วเจ้าพวกชาวบ้านเป็นไงบ้างยังอยู่ดีหรือเปล่าโอ้ยอพยพไปอยู่ตรงนี้ก็เฉยเลยไหวไหมเนี่ยน้องอยู่บนต้นไม้ <laughs> สมน้ำหน้าก็เพราะว่าพวกแกไม่ไปชั้นแรกของไงล่ะโดนซ่าเว้ยโอ้โหแออัดไหมล่ะน้องแออัดไหมล่ะ
โอ้ my god แล้วน้ำมันมาจากไหนเนี่ยหรือเอ้ยเดี๋ยวนะหรือว่าน้ำในถ้ำนะมาขึ้นมาขนาดนี้แล้วหรอโอ้ยแย่เลยเอ้ยเดี๋ยวหมู่บ้านจมน้ำเอาแล้วชาวบ้านอะชาวบ้านชาวบ้านโอ้ยอยู่ไหนเนี่ยอย่าบอกแล้วไปกระจุกกันแถวนั้นน่ะโอ้ยแย่แล้วแย่แล้วต้องรีบไปช่วยชาวบ้านอุตส่าห์เทนได้มาร่วมโครงการของเราในการยึดครองเซิร์ฟสร้างจรวดไปดวงจันทร์เฮ้ย รีบไปช่วยก่อน
ว้าวว้าวว้าวมันกำลังทำอะไรเนี่ยอย่าบอกนะว่ามันจะไปช่วยชาวบ้านนะ ไหวไหมนะเรือลำเดียวช่วยได้หรือเปล่า
โอ้ชาวบ้านรีบขึ้นมาเร็ว รีบขึ้นมาฉันจะพาพวกแกไปเอง
โหดูมาดิดูมาดิดูมาดิช่วยชาวบ้านหมดได้ยังไงวะ โอเคเดี๋ยวผมว่าผมปรากฏตัวหน่อยดีกว่ามาแบบบูลลี่มาหน่อยดีกว่าเว้ยมามูมี่มูมี่หน่อย
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเราต้องช่วยอีกหลายคนเลย
เฮ้ย
โอ๊ย
หยุดเดี๋ยวนี้เลยเห็นไหม
โอ๊ยไอ้เท้าเองมาทำอะไรอีกอะเนี่ยไม่เห็นเราคนกำลังยุ่งเนี่ย
ไม่รู้ ไม่ต้องพูดอะไรมากเอ็งรู้ไหมตอนนี้เอ็งทำอะไรหลังจากที่เอ็งเนี่ยเอาแต่เผามาทำลายป่าสร้างมลพิษให้โลกใบนี้ตอนนี้น้ำท่วมหมดแล้วด้วยเพราะแกแหละ
อะไร น้ำท่วมไม่เกี่ยวกับฉันเว้ยน้ำท่วมมันก็มาจากใต้ดินฉันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสมการนี้เลย ฉันแค่เผาบ้านทำลายป่ามันก็เป็นเรื่องของฉันโลกนี้ใครเป็นเจ้าของไม่มีตั้งแต่แรกแล้ว
แกไปไหนอะน่ะจะไปไหนน่ะ
แล้วแกก็ฟังไว้นะถ้าแกมาเกะกะฉันแหละจะไปไหนก็ไปฉันไปช่วยชาวบ้านโว้ย
โดนไล่ ไอ้ชาวบ้านลูกพี่เองน่ะลูกปากดีจังวะ ตายท้ายเทนเหรอเทนเหรอ เดี๋ยวเรารอดูเดี๋ยวเราเห็นดีกันรอระดับน้ำมันเพิ่มอีกสัก 1% 2% เดี๋ยวรออีกสักประมาณชั่วโมงหนึ่งน่าจะขึ้นแบบท่วมโลกแล้วมั้งผมว่า <laughs> ว่าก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 าโอ้โหตอนนี้ผ่านมาอีก1 ชั่วโมงดูระดับน้ำทะเลตอนนี้ดิครับ <laughs> แล้วแต่ซูโรมันกำลังทำอะไรอยู่ข้างในบ้านหลังนี้แป๊บนึงนะขอเช็คของหน่อยโอ้โห คุณผักช่วยชาวบ้านได้อยู่กี่ตัวเนี่ย4 คนเหรอ What
น้ำท่วมโลกหมดแล้วตอนนี้พวกแกเห็นไหมเดี๋ยวนะที่ฉันช่วยพวกแกได้ทันนะไม่เป็นไรพวกเรายังเริ่มต้นใหม่ได้ที่ดาวอังคารเราจะไปดาวอังคารกันให้พวกแกเป็นคนขับจรวดและเราจะครองเซิร์ฟ Minecraft
ไม่ได้การละผมว่าอย่างแรกนะครับเราต้องใส่น้ำยาล่องหนก่อนจะได้แบบเนียนแล้วไม่โดนจับได้และขั้นตอนต่อมาทำการทุบกระจกทิ้ง เราหากระจกทำเลแถวนี้ ทุบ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 ไปให้น้ำมันท่วมเข้าไป แย่ มาแล้ว <laughs> ขึ้นเลย
โอ้ น้ำจะรับไปได้ยังไงเนี่ยบ้านหลังนี้มันต้องการน้ำได้100%ไม่ใช่หรอ ไม่ได้การแล้ว
ตอนนี้มัน เริ่มโลกแล้วขั้นตอนต่อมาเลยครับเรามีฉลามอยู่เว้ยถ้าถามว่าฉลามนี้ทำอะไรได้ผมมาทำการวางฉลามนี้ลงใต้น้ำเลย อย่า พวกนายรู้นะว่าทำอะไรเจ้าฉลามข้าพวกชาวบ้านซะ
โอ้ อะไรนะพูดได้เป็นอะไรกันเกิดอะไรขึ้น
ข้าวซะ
โอ้ทำไมมีฉลามได้เนี่ย
เรียบร้อย
อย่างนี้ต้องใช้สวิตช์ emergency ด่วน
วัดมันนึกสวิตอะไรอ่ะ ว้าว
Emergency Emergency
ว้าว
Emergency Emergency
เดี๋ยว อย่างนี้พวกฉลามผมจะตายไหมเนี่ย ไม่
Emergency
เดี๋ยวก่อนถ้ามันเกิดเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นผมว่าเราต้องเอาฉลามที่มันตัวใหญ่กว่าเดิมหรือเปล่าอย่างเช่นเมกาโลดอนฉลามยักษ์ที่สุดไปเลย
ว้าวว้าวว้าวเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ว้าว
ว้าวโอ้ฉลามยักษ์
จัดการมาเลยโจมตีมาเลยว้าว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 
อย่ามาทำนี้ จะฆ่าแก เป็นแค่ฉลามได้แน่จะมาสู้กับปลาได้ยังไง
ตีมาเลย
เนี่ย
ตีมาเลย
โชว์ให้รู้ว่าใครเป็นเจ้าทะเลที่แท้จร
ว้าว
ิง กดปุ่ม emergency รัวๆได้เวลาหนี ประตูทางออก emergency
What เกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้ปรากฏ emergency แล้วโลกเราก็ค้างไปเลย อย่าบอกนะว่า บ้านมันระเบิดอะ Oh my god บ้านระเบิดจริงด้วย What
ได้เวลาย้ายฐานไปสร้างเรือดีกว่าเรือยาวและเราจะได้เริ่มโครงการพา NPC ไปดวงจันทร์และไปยึดครองโลก
โอ้ my god นี่มันอะไรกันวะคุณผู้ชม ผมวางแผนที่ไร มันไม่เคยสำเร็จสักทีเลย โอ้ my god ผ่านไปไม่กี่นาทีมันสร้างเรือลำใหญ่ขึ้นมา What มันจะไปไหนเนี่ยจะไปหาลูฟี่เหรอหรือยังไง
ในที่สุดฉันก็ได้สร้างเรือโนอาสำเร็จแล้วแผนการของฉันสมบูรณ์แบบไม่มีใครหยุดยั้งแผนการของฉันได้
เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ไม่ดีแน่ๆถ้ามันขับเรือหนีออกจากโลกใบนี้ได้ เดี๋ยว ถ้าผมทำให้เรือลำนี้มันล่มล่ะ จมไปนะจมขึ้นมา น้ำทะลักขึ้นมาเลยว้า ไม่พอเราเอา flint and steel แล้วก็ทำการจุดเลยด้านล่าง <laughs> ตอนแรกมันจุดต้นไม้ใช่ไหมผมจุดเรือบ้าง
เอ๊ะเสียงไฟอะไรข้างล่างมันได้ยินเสียงไฟอ๋อไฟไหม้ไฟไหม้โอ้ไปดับไฟก่อนไปดับไฟก่อน
ตอนนี้มันกำลังไหม้เรียบร้อยกำลังลามรัวๆระหว่างที่มันกำลังลามรัวๆผมทำให้มันเรือมันจมเลยดีกว่าอย่างนี้ assemble ไปเลย เรือจมแล้ว
โอ้ไม่เรือของฉัน
ค่อยๆจมเรื่อยๆจมลงไปอย่างนั้นเลย
โอ้เรือโนอา นี่การแล้วยังเป็นเรือฉุกเฉินอยู่เราต้องรีบหนีจากโลกใบนี้ให้เร็วที่สุดเราต้องไปที่จรวดได้แล้วเฮ้ยฉันอุตส่าห์จะเก็บจรวดไว้ใช้เป็นแผนสุดท้ายแต่รอบนี้คงไม่ไหวจริงๆโอ้ยคลื่นซัดเหลือเกิน
โอ้โหมันสร้างเรือตั้ง30 นาที1 ชั่วโมงมันทิ้งง่ายได้ขนาดนี้เลยเหรอ บอกว่ามันจะไปที่จรวดใช่ไหมได้ดิโว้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 จรวดซูโรคอมพานีมันกำลังจะใช้จรวดในการหลบหนีว้าจรวดฟาลคอน69ป่ะเนี่ย
ปกติต้องขึ้นทางดีๆแต่รอบนี้ไม่มีคนส่งจรวดให้แล้วเราต้องเป็นคนบังคับจรวดเองรีบต่อขึ้นไปและรีบปลดประจำการจรวด
ไม่ได้การละก่อนที่มันจะหนี ว้าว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 มันคือเครื่องมันสตาร์ทแล้วเครื่องมันสตาร์ทแล้วเราต้องเอานี่มาฮะ remote wave เราสามารถสร้างคลื่นสึนามิได้จากอันนี้เหรอ ฮะคืออะไรอ่ะลองใช้นะ โอ้ my god
โอ้ my god เกิดอะไรขึ้น
ทำลายเลยโอ้โห
โอ้ทำไมเท้าเนี่ยเท้าอยู่ กูจะเลิกทำลายโลกใบนี้แล้ว
ไม่สอนไม่สอนไม่ฟังไม่ฟังไม่ฟัง
อย่าทำจรวดซูโรคอมพานีคอร์ปอเรชั่นเวอร์ชัน2025 กู
เรียบร้อย พังหมดแล้วฮะ ตะกี้พูดว่าอะไรนะไอ้เทาเอ้ยไอ้ซูพูดอะไรนะ
กูบอกว่าอย่าทำลาย จรวดจากบริษัทซูโรคอมพานีคอร์ปอเรชั่นเวอร์ชัน2025 ของอาร์มสองคันไซโคเจ็ตกู
แล้วยังไงแล้วท่านเลิกทำลายแล้วเองจะทำอะไรจะทำอะไร
กูจะเลิกทำลายโลกใบนี้กูจะเลิกเผาป่า
เออค่อยชื่นใจหน่อยแต่ฉันไม่เชื่อ
อ้าว กูฝากไว้ก่อนเถอะไอ้เท่า
W in the chat bro.